東京はもうやめたんだ。湧き立つほどの愛でじりじり溶かされ虚熱の渦、東京とこ揺らが印すぎてのキスが言葉じゃ足りないくらい好き。
คุณรู้หรือไม่ว่าตัวละครใน Date A Live เป็นตัวละครที่ตายเกลื่อนกันเป็นว่าเล่น ไม่ว่าจะมีสักกี่ชีวิตก็ยังไม่พอ ตายแล้วฟื้นกลับมาก็ยังมีแทบจะเป็นเรื่องปกติไปด้วยซ้ำ วันนี้ช่อง Mio Studio จะมาจัดอันดับ สิบสี่ อันดับตัวละครเซเลที่เคยตายมาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้ง เราจะยกตัวอย่างมาแค่เซเลที่มีในอนิเมะ movie กับนิยายเท่านั้นนะครับ จะมีใครบ้างก็ไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม อันดับที่ สิบสี่ มายุริ สาเหตุที่เธอติดอันดับสุดท้ายก็เพราะว่าเธอเคยตายมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น สาเหตุการตายก็คือโดนชิโดผนึกพลัง และเธอก็สลายหายไป เพราะเป็นแค่พลังวิญญาณนั่นเองนะ เราจะเห็นจากภาคเกมบ่อยๆ ที่ตายโดยกรณีเดียวกันกับมายุริ ไม่ว่าจะเป็นลินเนะกับเลน ก็เคยตายมาแล้วหนึ่งครั้งนั่นเองนะ อันดับที่ สิบสาม ทาคามิยะมิโอะ เธอเคยตายสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนพลังของไอแซคเวสคอร์ดหักล้างมาหาตัวเองจนตายไปพร้อมกับเวสคอร์ดนั่นเองนะ ส่วนการตายครั้งที่สองตายเพราะว่าโดนชิโดร่างพระเจ้ากับโทกะร่างพระเจ้ารุมกระทืบจนตายนั่นเองนะในนิยายเล่มที่ ยี่สิบ อันดับที่ สิบสอง ไอแซคเลเพลัมเวสคอร์ดเคยตายมาแล้วสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนชิโดใช้พลังระเบิดแสงจรัสฟ้ายิงใส่จนตาย ถ้าใครนึกท่านี้ไม่ออกมันก็คือพลังคลื่นเต่านั่นแหละ ส่วนการตายครั้งที่สองเป็นตอนที่ยิงจอมมารเกเมทีเอลปะทะกับไอซ์ของมิโอแล้วพลังหักล้างกันเองไปโดนทั้งคู่จนตาย เพิ่งเปิดตัวด้วยจอมมารที่โหดที่สุดในเรื่องแต่กลับตายโง่ไปหน่อยอนาถซะไม่มีเลยนะ อันดับที่ สิบเอ็ด ฮิเมคาวะโยชิโนะเคยตายมาแล้วสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกใช้น้ำแข็งของซักเคเอลกันการโจมตีของทูตสวรรค์ไอซ์ของมิโอแต่ถึงจะรับการโจมตีต่อเนื่องของมิโอเอาไว้ได้ แต่ก็โดนมิโอลบน้ำแข็งให้หายไป และโดนลำแสงของมิโอโจมตีไปหนึ่งครั้งทำให้ถึงแก่ความตาย การตายครั้งที่สองเกิดขึ้นในโลกคู่ขนาน โยชิโนะของโลกคู่ขนานโดนโทกะในร่างบีทฆ่าตาย และชิงทูตสวรรค์มานั่นเองนะครับ อันดับที่สิบ เคียวโนะนัตสึมิเคยตายมาแล้วสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนมิโอะใช้ผ้าทอแสงแทงทะลุจากข้างหลังจนตาย ส่วนครั้งที่สองเป็นตอนโลกคู่ขนานโดนโทกะโลกคู่ขนานในร่างบีทฆ่าทิ้งเหมือนโยชิโนะ อันดับที่เก้า โฮชิมิยะมุคุโระเคยตายมาแล้วสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนทูตสวรรค์มิคาเอลของตัวเองแทงทะลุคอตาย ซึ่งคนที่ทำแบบนั้นเป็นมิโอะที่ควบคุมกฎให้เธอแทงคอตัวเอง ส่วนครั้งที่สองก็เหมือนกับนัตสึมิและโยชิโนะโดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่า แต่ที่โดนฆ่าเนี่ยเป็นตัวตนจากโลกคู่ขนานนะครับ ไม่ใช่โลกหลักนะ อันดับที่แปด อิซาโยอิมิคุเคยตายสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนผ้าทอแสงของมิโอะแทงทะลุร่างจนตาย ส่วนครั้งที่สองก็โดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่าตายเหมือนกัน อันดับที่เจ็ดฮอนโจเนีย เคยตายสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกตายเพราะว่ายานแฟล็กซินัสตกจนตายไปพร้อมกับยาน ส่วนครั้งที่สองก็ตายเพราะว่าโทกะโลกคู่ขนานฆ่านั่นเองนะ อันดับที่หก โทบิอิจิ โอริกามิ เคยตายมาแล้วสองครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนอาวุธของ ซี อาร์ Unit ของตัวเองแทงตาย โดยเป็นผลของทูตสวรรค์ของมิโอะที่เปลี่ยนแปลงกฎให้นางแทงตัวเองตาย ส่วนครั้งที่สองเธอตายเพราะว่าโดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่าเช่นกัน อันดับที่ห้า ยาไมคาโอยะ และยาไมยูซุรุ เคยตายมาแล้วสามครั้ง สาเหตุการตายครั้งที่หนึ่งโดนรถชนตายในตอนที่เป็นคาซามาจิยาไม สาเหตุการตายครั้งที่สองโดนมิโอะฆ่าตายด้วยผ้าทอแสงแทงทะลุร่างจนตายทั้งคู่ ครั้งที่สามตายเพราะว่าโดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่าเช่นกัน อันดับที่สี่ อิซึกะโคโทริ เคยตายมาแล้วสามครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนโอริกามิยิงจอมารใส่ยานแฟล็กซินัสจนยานแฟล็กซินัสตกคนตายทั้งลำการตายครั้งที่สองยานแฟลซินัสตกจนระเบิดแต่ไม่ตายเพราะว่าพลังของคาไมเอลช่วยเอาไว้ แต่ก็โดนมิโอะใช้ผ้าทอแสงแทงทะลุตายอยู่ดี สาเหตุการตายครั้งที่สามก็โดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่าเหมือนเดิม อันดับที่สาม ยาโทงามิโทกะเคยตายมาแล้วสามครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกโดนมิโอะใช้ผ้าทอแสงแทงทะลุท้องตาย สาเหตุการตายครั้งที่สองโดนมิโอะใช้ทูตสวรรค์ไอลบตัวตนของโทกะจนหายไปจากโลก สาเหตุการตายครั้งที่สามสลายหายไปหลังจากจูบกับชิโดในนิยายเล่มที่ยี่สิบ อันดับที่สอง อิซึกะชิโดเคยตายมาแล้วสองร้อยหกครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกเป็นตอนที่ยังเป็นชินจิอยู่และโดนไอซ์ยิงตาย ส่วนการตายครั้งที่สองโดนเอเลนตัดหัว และการตายตั้งแต่ครั้งที่สามจนถึงสองร้อยห้าโดนพวกนิเบลคอกับพวก ดี อี เอ็ม ฆ่าตาย ส่วนการตายครั้งที่สองร้อยหก ชิโดโลกคู่ขนานตายลงโดยไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ทำให้โทกะเกิดการพลิกผันเป็นบีทนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง โทคิสกิคุรุมิ ถ้านับจากร่างแยกจะตายมากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แต่ถ้านับจากร่างจริงที่เคยตายมาแล้ว นางเคยตายมาแล้วสามครั้ง สาเหตุการตายครั้งแรกกับครั้งที่สองโดนมิโอะทะลุท้องออกมาจากร่างคุรุมิจนตายเหมือนกัน สาเหตุการตายครั้งที่สามโดนโทกะโลกคู่ขนานฆ่าตายนั่นเองนะครับ แต่ถึงทุกคนจะตายในเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ชิโดสามารถย้อนเวลาเปลี่ยนแปลงอดีตได้ และทำให้ทุกคนรอดตาย หรือไม่ก็โทกะที่ตายไปแล้วก็ยังโดนชุบกลับมา หรืออย่างมิโอะที่ตายไปแล้วก็ยังกลายเป็นวิญญาณรวมร่างกับโลก บอกแล้วว่าการตายของเรื่องนี้ไม่ต่างจากดราก้อนบอลเลยนะและใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สามารถโดเนทให้ผมได้ที่ True Wallet ได้เลยนะครับ และกดสมัครสมาชิกเพื่อรับสิทธิพิเศษกันได้นะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม
優しくくれる手を引いて飛び込んだ未知なる世界、あなたとならば初めても不安じゃない。